วิธีการนะครับในการที่ใช้เขาเรียกว่าจำนวนนะครับวิธีการที่ว่า
ครับ ครับ
จำนวนความถี่กี่วันนะครับแล้วก็อัตราส่วนในการใช้ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราปลูกลงไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ปลูกลงไปเนี่ยตอนนั้นต้นกล้าเรามีอายุกี่เดือนกี่วันกันครับ
ก็ประมาณ พอเขาเสียบยอดที่จันทร์เสร็จผมก็สั่งมามันก็6 เดือน
ครับ
ได้ประมาณ
6 เดือนนะ
เราก็มาเลี้ยงต่อเอา
ก็มาเลี้ยงต่อขณะนี้ก็ถือว่าเกือบจะ3 ปี
ครับ
2 ปี 6 เดือน
ครับ
ถูกไหมครับ2 ปี 6 เดือนเนี่ยตอนที่มันอยู่ต้นกล้าเล็กๆเนี่ย เราใช้ การบำรุงรักษายังไงครับโดยใช้คู่
เราก็ฉีด200ทุก7 วัน200 ซีซี200 ซี ผสม200อ่ะพูดง่ายๆ
อะไร 200
ซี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 ละลิตรพูดง่ายๆอ่ะ
อ๋อไอตัวนี้เหรอฮะ
ครับ
ไคโตซาน
ทั้งคู่เนี่ย
อันนี้
ผสมกันแล้วก็คือน้ำ200 ลิตรก็คือยาในอย่างละ200ในซองก็200ในนี่ก็200ถามว่าผสมน้ำก็คือซีซีละลิตรเข้าใจง่ายๆอ่ะ
ซีซีละลิตรนะ
เออใช่
เอาเป็นว่าอันนี้เราไปผสมน้ำเป็นขวดก่อนถูกไหมครับ
ครับใช่
และก็มาทำเป็นซีซี
ครับ
ราคาซีซีละลิตรไปผสมน้ำ1 ลิตร
ใช่
นะครับเพื่อให้มันเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ทำไปซี
ครับ
ซีละลิตรนะครับอันนี้ก็ให้ไปรู้กันกี่วันครั้งครับ
ครับ ครับ ถ้าเห็นถ้าใบอ่อนมันมาดีแล้วก็7 ถึง 10อะไม่เกินนั้น
ครับ7 ถึง 10 วัน
ครับ
ต่อครั้ง
ครับ
อัตราส่วนที่ว่ามาเมื่อกี้
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราบำรุงมาเรื่อยๆเนี่ย10 วัน 7 วัน 10 วัน 7 วันแล้วแต่ที่เราจะเห็นตามที่มัน
เออ ครับ
จะสภาพของมันด้วยถูกไหมครับ
ครับ
พอมาถึงวันนี้ ตอนมันมี ดอกใช่ไหมครับ
มีดอกมีเริ่มมีดอกให้เราเห็นไคโตซานลิตรหนึ่ง
ครับ
ผมจะใช้3 ถังอ่ะ33 ซีซีเศษนิดๆไง
ครับ
เพราะมันลิตรก็1,000 ซีซีใช่ไหมแล้ว3
ใช่ครับ
ถังก็600 ลิตรน้ำอ่ะ
นี่1 ขวดต่อน้ำ600 ลิตร
เออใช่
และนี่ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
ก็ใช้เท่ากันนะครับผสมแล้วก็ใช้เท่ากัน
ใช้เท่ากัน
ครับ
ซีซีละลิตรเหมือนกัน
ใช่
อ๋อก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ดอกมันติด
ใช่จะใช้3 ครั้งอ่ะ
และดอกมันร่วงไหมครับ
ไม่ร่วงนะ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่นะถ้าร่วงก็เต็มโคนไปแล้วเนี่ย
โอ้ก็หมายความว่าดอกก็ไม่ร่วงด้วยใช้อัตราส่วนนี้
ครับ ครับ
ดอกก็ไม่ร่วงพร้อมทั้งติดเป็นนี่เป็นผลแล้ว
ครับ ใช่
นี่ระดับที่เรียกกันว่าอันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
อย่างนี้เรียกว่าเขือพวงพร้อมจะบานครับเนี่ย
มะเขือพวงพร้อมจะบานแล้ว
ครับอีก 2-3 คืนก็ต้องปาดดอกแล้วเนี่ยสมเกสร
ต้องปาดดอกผสมเกสรแล้ว
ใช่
แล้วก็จะเป็นลูกอย่างเมื่อกี้อีกต้นหนึ่งไอ้ต้นนั้นเป็นลูกแล้ว
เออใช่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  ครับ
ติดลูกแล้ว
ครับ
นั่นหลังจากเราปาดดอกถูกไหมครับ
ครับ
แต่ตอนติดลูกนั่นก็ต้องมาคัดออกนิดหน่อย
ใช่มันต้องคัดเอาสวยไว้ค่อยๆคัดไป3 ครั้งอ่ะ
ครับ
คือเอากิเลสออกไปเรื่อยๆคือไว้อย่างนี้ต้นเราก็ไม่ไหวใช่ไหมเลี้ยงไม่ไหว
โอ้โห
มากเกินการอ่ะ
ครับ แล้วในที่ ตอนนี้เรารู้แล้ววิธีการถูกไหมครับเพราะนี่เพิ่งออก
ครับ ใช่
เราคาดว่า330ต้นในปีนี้ทั้งหมดที่ของเราเนี่ยครับ เราคิดว่าน่าจะได้สักกี่กิโลกรัมกันกี่ตัน
ปีนี้ผมกล้าไว้ไม่เยอะเพราะผมลอง ที่เปิดตาดอกไปประมาณ80ต้น
ครับ
เพราะเอาปีหน้าเอาเยอะ ปีนี้เอาเงินหมื่นแต่ปีหน้าเอาเงินแสน ไปอีกปีนึง6-7จะเอาเงินล้านพูดง่ายๆเพราะพอผมอยู่จันทร์ในผมทำต้นหนึ่งหมื่นกว่าบาทอะพูดง่ายๆ12,000อยู่ข้างหลังอะ
อ๋อ โอ้ ครับ นี่เรา330ต้นนะ
ครับ
โอกาสต้นละหมื่นกว่าบาทมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
เพราะเราเห็นแล้วประสบการณ์เรามี
ใช่ ครับใช่
ที่นี่เนี่ยเมื่อกี้ตอนต้นเราพูดถึงสภาพดินฟ้าอากาศว่ามันร้อน และเนี่ยที่ก็เป็นที่นาด้วยเนี่ย
ครับ
มันมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างไหมครับกับต้นทุเรียน
โรคที่มีบ้างก็มีร้านน้ำค้าง ถ้าเป็นร้านขายยาก็จะเรียก sunburn แต่ไม่ใช่โรคร้ายแรง คือน้ำค้างมันดก แล้วมันแดดมันเผายังไม่ทันแห้งงี้ไง
อ๋อ
แต่มันไม่ใช่ว่าโรคล้าจนทุเรียนป่วยโทรมไม่ใช่อ่ะ มันเป็น sunburn เฉยๆ
ครับก็หมายความว่าถ้าโดยประสบการณ์ของเรา
แต่
ที่พิษณุโลกนี่
ครับ
ก็เหมาะแก่การปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองเหมือนกัน
ใช่ครับ
หรือทุกสายพันธุ์เลย
ก็ปลูกได้ทุกสายพันธุ์อยู่ที่เราอยู่ที่ใช้ของเนี่ย ถ้าเขารู้จักใช้
ครับ
เขาก็ไปรอดอ่ะเขาเชื่อฟังผมนะ
อย่างนั้นมันก็มีข้อสรุปว่าถ้าเรามีคู่หูเนี่ย
ครับ
ไอ้เรื่องสภาพแวดล้อมหรือโรคภัยไข้เจ็บของพืชเนี่ย
ครับ
มันก็จะทุเลาเบาบางไปด้วยตัวของ
แทบไม่มีอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
เพราะต้นมันแข็งแรง
ใช่
ต่อให้อยู่สภาพไหนก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าอาหารเขาครบเนี่ย
ใช่ครับ
ก็หมายความว่าจะทำให้ต้นแข็งแรง
ครับ
ออกดอกนะครับและไปสู่ผลที่
ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละ
อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เพิ่งมาเห็นนะว่าในพิษณุโลกตอนนี้มีการขยายไปหลายส่วนไหม